ตอนที่สามสิบหก ชิ เจ้าไม่อยากให้ข้าเหยียบ ข้าก็อยากจะเหยียบให้เจ้าดู เจ้าบ้าอีโน่เอ้ย กับดักห่วยๆอันนี้อันเดียวจะทำอะไรข้าได้ บังอาจมาสงสัยข้า ระวัง อึฟ นี่คือกับดักตาข่าย โอ๊ะ รังเกียจ แย่แล้ว ตาข่ายนี้มีโครงร่างปริศนาของพวกนักล่า ไม่ใช่ตาข่ายธรรมดา นี่มันของบ้าอะไรกัน สกปรกมาก แถมยังเปื้อนดินอีกด้วย แววตาแสนระริบอีโน่ เจ้านาย นี่คือกับดักที่ท่านตั้งใจเหยียบไงล่ะ ท่านเพิ่งพูดอยู่หยกๆว่าใกล้ชิด ชิ ชิ ชิมากมาก เออ หุบปากออสติน เออ ข้าขอสั่งให้เจ้าฉีกตาข่ายออกเดี๋ยวนี้ เจ้านาย ท่านเก่งจะตาย ทำไมไม่ลงมือเองล่ะครับ มาตาข่ายสกปรกขนาดนี้ เหมาะให้เจ้าลงมือ เหมาะให้ข้าลงมือหรือ ข้าไม่อยากให้มือข้าสกปรก เจ้า เจ้ายังไม่รีบจากกันอีก ปล่อยมือข้านะ ได้ได้ได้ อีโน่รักความสะอาดมาก ถ้าข้ายังไม่ลงมือทำลายตาข่ายนี้ เกรงว่าเขาต้องเดือดปุดๆแน่ๆ หืม นั่นคือ ออสติน มัวทำอะไรอยู่ ยังไม่รีบ มีคนอยู่ไกลจากที่นี่ ข้าสงสัยว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจวางกับดักทำร้ายเรา กอดแน่น เอ่อ แล้วไง เราอยู่นิ่งๆไปก่อน ทำทีว่าถูกจับได้ ดูซิว่าคนพวกนั้นจะเข้ามาหรือเปล่า เจ้าให้ข้าอยู่นิ่งๆในตาข่ายที่สกปรกเหม็นเน่าเนี่ยนะ ออสติน เจ้าคิดว่าข้าสกปรกเหมือนพวกมนุษย์หรือไง เจ้านาย โอบกอด มนุษย์หมาป่าก็สะอาดมาก อึ้ง ไม่เชื่อท่านลองดมดูสิ เออ เอ๊ะ ใครอยากดม ถ้าเจ้าไม่ลงมือ ข้าจะลงมือเองก็ได้ ข้าทนไม่ไหวแล้ว อึ๊บ